สวัสดีนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง L Toon Channel นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรีวิวมังงะ อี พี ที่สองนะครับผม ซึ่งเรื่องนี้ทางผู้ติดตามนะครับ ได้ขอให้เรารีวิวนะครับ แล้วเราเราก็ไม่รอช้าเลยนะครับ รีบหยิบมารีวิวเลย ทีนี้เรื่องนี้นะครับ มันจะมีเคยมีอนิเมะนะครับ ซึ่งโด่งดังมากครับ แล้วผมก็เคยดูแล้วผมก็ชอบมากๆนะครับ แล้วก็มีช่วงหนึ่งตามหาตัวมังงะนะครับ แต่ว่าโหหายากมากครับ มือหนึ่งก็หาไม่ได้ครับ มือสองก็แพงครับ แพงมากๆนะครับ แต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางสำนักพิมพ์นะครับ เปิดให้สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ได้นะครับ ผมก็เลยกดสั่งซื้อมานะครับ ทีนี้ผมจะมาดูว่าตัวรูปเล่มข้างในนะครับ เป็นยังไงแล้วก็ลายเส้นเป็นยังไงนะครับ เรื่องนี้ทั้งหมดสามเล่มจบนะครับ ใครที่เคยดูอนิเมะเนี่ยแล้วยังแล้วอยากได้มังงะเก็บสะสมไว้เนี่ยก็แนะนำนะครับ ลองเข้าเว็บไซต์ของทางสำนักพิมพ์ดูเผื่อยังมีให้ซื้ออยู่นะครับ อ่ะมาดูที่หน้าแรกนะครับ หน้าแรกนี่ครับก็จะเป็นหน้าสีแบบนี้นะครับซึ่งภาพเนี่ยสวยเลยครับ เรื่องนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยครับ ใครที่อ่านเนี่ยต้องใช้จินตนาการอย่างสูงเลยนะครับ อย่างมากเลยครับ เพราะว่าเขาเนี่ยวาดวาดเนื้อเรื่องหรือตัวละครเนี่ยในมุมมองของแต่ละตัวนะครับ ซึ่งเขาจะสลับไปสลับมานะครับ ซึ่งต้องแบบใช้จินตนาการอย่างสูงเลย ปกในนะครับ เป็นปกธรรมดานะครับ อย่างนี้ครับ ปกนอกครับ ด้านหน้า กับด้านหลังนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ตัวพิมพ์เนี้ยรู้สึกราคาปกนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ ซึ่งพิมพ์แรกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าน่าจะอยู่ที่แปดสิบห้าบาทนะครับ ซึ่งพอเขาพิมพ์ใหม่มาเนี่ยเขาปรับราคาเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูลายเส้นข้างในนะครับ จะเห็นว่าสวยงามเลย ก็แนะนำนะครับ แนะนำถ้าเกิด ใครที่หาเรื่องการ์ตูนสนุกๆเนี่ย เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ ควรค่าแก่การสะสมนะครับ แต่ก็ถ้าอ่านรอบแรกไม่เข้าใจก็เขามี ฉบับอ่า เขาเรียกนิยายด้วยนะครับ ซึ่งอันนั้นนะเขาจะค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเล่มเดียวจบเลยนะครับ มาดูที่เล่มสองบ้างนะครับ เล่มสองนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเล่มสองก็ยังจะมีหน้าสี ที่หน้าแรกอยู่นะครับ จะเห็นว่าภาพปกเนี่ยสวยมากเลย นี่ครับ นี่ครับ เขาก็จะมีหน้าสีให้เหมือนเล่มแรกนะครับ ลายเส้นก็สวยงามเหมือนเดิมครับ ทีนี้มาดูที่เล่มสามนะครับ เล่มสาม รู้สึกว่าเล่มสามเนี่ยจะไม่มีหน้าสีนะครับ ที่หน้าแรกนะครับ อ่า ชื่อเห็นไหม นี่ครับ ทั้งหมดเก้าตอนจบนะครับ แต่ว่าเล่มสามเนี่ยเขาจะมีหน้าสีอยู่น่าจะท้ายเล่มนี่ครับ เป็น ตอนจบนะครับ เปิดมากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะเห็นสปอยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ